อ่าเรียบร้อยครับอย่างนี้ตุยแน่นอน โดดโดนโอเคครับโดนรูบี้ สวยเพื่อน แล้วไงโปโป้โอเคครับโดดโปโป้ก่อนอื้อหือ โชคดีนะยังได้มาครับเอาแล้วชูทำอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับไปอีกตัว
Do you know
แบบดินใส่ด้วยชูเอามาอย่างนี้ก็โดนสิครับ
of Matthiola Incana?
เอารูบี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะมาเล่น Guinevere นะผมอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่า Guinevere เนี่ยเพิ่งโดน nerf มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผมในซีซั่นที่สามสิบสองนะครับผมแต่ก็ผมมองว่าการ nerf ครั้งนี้มันเห็นผลมากเลยนะ เห็นผลในเรื่องระยะ skill นะครับ skill สองของ Guinevere นะครับที่โดดเนี่ยระยะสั้นลงนะ แต่ถามว่ามันทำให้ Guinevere กากลงไหมผมมองว่ามันก็ยังเล่นได้นะสำหรับ Guinevere นะผมผมว่ามองว่ามันยังโหดอยู่นะ ต้นเกมแล้วก็ฟาร์ม buff ม่วงไปก่อนครับ รีบฟาร์มครับเราเร่งฟาร์มก่อนเลยนะ
Why this
Guinevere นี่คือฟาร์มไวอยู่แล้วนะผม skill หนึ่งพี่แกนี่ cooldown ไวจัดนะครับ ยิงใส่ creep รัวๆอ้าวแล้วลิงโทเราลาดก่อนครับ โอเคครับแล้วเราได้นะ ถ้าไม่ได้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับ แล้วไลลา เอ๊ะไลลายืนสลับเลนหรือเปล่าครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า rank ต้นซีซั่นนี่คืออะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ไลลายืนสลับเลน
Hmm. How dare you?
งงเลยนะครับไลลายืนเลนนี้พี่โอ้โหแล้วเราโดดว่าวมาก่อนหนึ่งที งงเลยนะครับไลลายืนเลน อี เอ็กซ์ พี นะ
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
ตัดคีป่าครับโอ้โหไลลาโดนไปแล้วครับผม ฟาซ่าเปิดไลลาไปก่อน
If only I had freedom.
แล้วจังหวะนี้ดักรอ อ่าแล้วเหมือนชูเขาจะรู้ด้วยโอเค
Hmm.
แต่ฟาซ่าแหลม
You.
จังหวะนี้โอเคครับโดดโซน สวยครับ ปิดฟาซ่าก่อน
ありがとう。
แล้วเปิดเต่าครับ โอ้แล้วโปโป้ได้เบนบนเลยนะ สองนาทีนะผมทำลายป้อมไปแล้วนะ
You help me find my brother.
เร็วจัดนะครับ แต่บาดางเราไปยืนเลน carry ครับผมแต่ฟาซ่าได้ไหมโอเคครับ และไลลาเราจะตุยโอ้โหและ skill สองโดดมาโดนขัดโดยชู เรียบร้อยครับ เราไม่มี skill แล้วนะ อันนี้คือช่วยได้แค่ spam skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งไล่ไปอย่างเดียวนะ
Try this magic.
กลับมาฟาร์มต่อครับผม เสียจังหวะการฟาร์มไปเลยนะเมื่อกี้ ต้องบอกว่าที่ Guinevere นะครับผมกด skill สองแล้วก็กด ulti เร็วๆนะครับมันมีเหตุผลอยู่นะคือบางคนอาจจะบอกว่าให้ combo skill ให้เสร็จก่อนนะครับแต่จริงๆก็คือมันก็ได้หมดนะครับผมเพราะว่าการกด ulti ก่อนก็ทำให้เราไม่โดน ซี ซี นะ จะได้มาสองตัวครับสวยครับ อันนี้ตังเรายังนำอยู่นะ โอ้โหแล้วรูบี้มาดักมาโซนตรงนี้ด้วยนะครับ ตังเราสองพันสองนะครับผมตอนนี้ และตีปูก่อนครับ รีบเอารีบไปครับ ศัตรูเขาดักโหดมากครับผม
I am the top student of the academy after all.
น่าจะมาเบน ตี้นะ ส่วนเรามาสองนะครับมาดูโอนะ เต่าอีกสิบห้าวิครับ
Magic.
และข้างล่างเรามีประเด็นหรือเปล่าถอยก่อนเพื่อนข้างล่าง ลึกจัด โอ้โหเรียบร้อยรูบี้ประกบอย่างนั้นไม่น่ารอดครับผม
Do you know the flower language of Matleola Incarna?
ผมน่าจะไปไม่ทันนะ แล้วเปิดเต่าเลยครับเขา เราต้องลาดครับ โอเคครับได้โอ้โหเกือบจัดครับ สวยนะจังหวะนี้ดีนะลาดได้นะครับแล้วฟังโก้เรามาเติม โอเคครับฟังโก้ตบ ต้องได้แล้วครับโปโป้เรียบร้อยครับได้โปโป้ และลานรอดครับเหยียบแถบโปโป้ไปก่อนนะ ดานแดดออกไปอย่างสวยครับ แต่เราเอาสุดไง เรียบร้อยครับ เราตามสุดจัด ตัดขี้ป่าเลยครับ
Would you help me find my brother?
เดี๋ยวตอนนี้เราทำ wave ต่อนะครับ บาดังเราเดินหายไปแล้วนะครับแต่จริงเลนนี้ควรเป็นไลลานะ
If only I had freedom.
แรงช่วงต้นซีซั่นครับบอกเลยครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็สนุกกันเลยสิทีนี้ โอ้โหแล้วฮุกมาไม่โดน ถอยก่อนครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะ เร่งฟาร์มต่อดีกว่านะครับเร่ง item นะ เอ๊ะแล้วเหมือนใน minimap ไลลาเราตี buff เราหรือเปล่าเนี่ย เลือดเขาลดนะฮะ
Hmm.
โอ้โหชัดเจนครับ
Dare you?
buff ตุย โอ้โหแล้วบาดังเปิด <laughs> แต่เย็นเพื่อนบาดัง ไก่เปิดงั้นนะ
I am the top student of the Academy after all.
โอ้โหจังหวะ เซอร์ไพรส์จัดนะครับบาดังเราเปิด โอ้โหแล้วฮุกยังไม่โดนครับโปโป้ ยังหลบดีอยู่นะสำหรับโปโป้นะไม่ใช่แบบไม่เดินตรงนะครับถ้าเดินตรงๆนี่โดนฮุกแน่นอนครับ และเกิด fight กันครับ สวยครับได้ลาเซลอต ที่รูบี้ขัดจังหวะมาก่อนนะโดนหมากัดอีกอือหือครบ
Flower language of Mattheola Karma.
ซีซีครบฮะใส่เราเนี่ยครบเลย แต่ฟาซ่า ulti มาครับ เก็บนะโอ้โหถ้าโดดเข้าเราตายแน่นอนครับ
If only I had freedom.
กลับออกมาก่อนนะ เรียบร้อยครับผม Guinevere เนี่ยโดน nerf มานี่ผมมองว่าเล่นยากขึ้นระดับหนึ่งนะเรื่องแบบระยะนะครับ
You fool!
สวยครับดึงโดนรูบี้แล้วเรานี้ไม่ต้องใช้ ulti ครับผม โอเคครับได้ป้อมแรกแล้วนะ เป็นป้อมแรกที่นานมากนะครับกว่าจะได้
Would you help me find my brother?
เด้งฟางครับตังเรายังนำอยู่นะ โอเคครับ buff ยังไม่หายนะนึกว่า buff หายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ หลอดยังไม่เกิดครับเราก็ใช้ skill ฟาร์มเลยนะ มีใครโซนอีกหรือเปล่าตอนนี้เช็คป่าโอเคครับไม่มีนะ
If only I had freedom.
โอ้โหแล้วมีคนมาเปิดหลังโดดได้รูบี้ครับ เกินปีหน่อยโอเค ได้ลานไหม ไม่ได้ครับ ลานนี่คือค่อนข้างไวนะ
Don't test me.
ดูดันข้างล่างสบายเลยครับ
Hmm. How dare you?
ดูขึ้นไปทำ wave กลางต่อฟาซ่าอยู่กลางกลางสองนะ กลางสามนะครับ เห็นโปโป้อีกตัวนะ และรูบี้อยู่หรือเปล่าโอ้โหรีบโดดมาก่อนเลย ครับ
I am the top student of the academy after all.
ถ้าเดินอ้อม น่าจะปลอดภัยกว่าครับเมื่อกี้ และโปโป้มันเห็นนะครับรีโทเรามันเปิดนะ
You know the flower language of Matthiola Incana.
โปโป้ ulti ครับหมางับไปก่อน และ map ใหม่บอกเลยว่าหลอดยังสวยนะครับ
Pew, boo.
ฟาซ่าอยู่นู่นนะ เราต้องพยายามล้าหลอดนะครับแต่ก็ยากนะเพราะว่าเราปิดเขาไม่ได้เลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนเด้งด้วย
Me.
เสียหลอดดีครับทีจี
Pew,
เอาบัฟครับกลับมาฟาร์มต่อนะ ยังไงเพื่อนจะเปิดเหรอ รูบี้มาเช็ค แล้วไงโปโป้โอเคครับโดดโปโป้ก่อนอื้อหือเกือบไปครับ เกือบไม่ได้เมื่อกี้ โชคดีนะยังได้มาครับเอาแล้วชูทำอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับไปอีกตัว
Do you know
แต่ดินใส่ด้วยชูเอามาอย่างนี้ก็โดนสิครับ
of Matthiola Incana?
เอารูบี้ครับไปตัวรูบี้ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวกันหลอดก่อนนะ
Would you help me find my brother?
ต้องรีบเคลียร์หลอดนะครับ และเกมนี่คือรูปเกมนี่คือเราโดนกดจัดนะ ตอนนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับ ศัตรูได้เปรียบจัด ป้อมนี่คือป้อมแล้วนี่จะเละหมดแล้วนะครับ
Try this magic!
ในเร่งฟางว่าโอ้โหและเซซิเลียลาดไป เซซิเลียเอา buff แล้วแบบตึงๆ
I am the top student of the academy after all.
แล้วโดดโดนไหมโอ้โหโดนรูบี้ เพื่อนปิดได้เปล่าโอเคครับสวยบาดัง
I have freedom.
อีกทีโอ้โห แล้วมีคนมาบังครับฟาซ่าบังให้แต่เมื่อกี้ถ้าฟาซ่าไม่บังก็น่าจะไม่โดนนะ แต่ลาสลอดเข้าไปลำบาดังได้มาตัวหนึ่งครับ
Hmm. How dare you?
ฟาซ่าเช็คมาครับ
Try this magic.
เขาน่าจะเห็นเรานะเพราะว่าเราเพิ่งเดินย้ายมานะครับ ก็ถ้าแบบว่าหญ้าฝั่ง L ซ้ายไม่มีครับก็เช็ค L ขวาต่อนะเผื่อว่าศัตรูเขาจะเปลี่ยนฝั่งนะผมแต่บินมาเช็คอย่างนั้น น่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ ถ้าแบบว่าผมมาดักกันเยอะนะแต่นี่คือผมมาดักคนเดียวไงเอาสวยครับฟังโก้
Flower language of Matthiola Incana.
และเห็นโปโป้อยู่คนเดียวเลนบนอย่างนี้เรียบร้อยครับผม ช่วยกันกัน wave กลางก่อนครับตอนนี้ พยายามอย่าเสียป้อมกลางนะ แต่ป้อมข้างๆเรานี่คือโดนไปหนักหมดแล้วนะครับเลนบนนี่คือแห้งนะครับ และจังหวะนี้เปิดล่อครับรูบี้มา
Don't test me.
อาร์เซลอตมาครับโอเคครับ โดดโดนโอเคครับโดนรูบี้ สวยเพื่อน โอ้แล้วชูมาจังหวะนี้ โอ้โหโดนตายไปเนี่ยโอเคครับชูไม่กดตามนะน่าจะโดนขัดนะครับเมื่อกี้ชู และลาสลอดได้ครับเอาสุดจัด และจังหวะนี้เราตาม พยายามใช้ skill หนึ่งสแปมใส่ creep นะเพราะว่าจะได้ลด cooldown นะ
Hmm. How dare you?
พยายามไม่เข้าใกล้มากครับลาสลอดเพราะว่าเดี๋ยวเขาสวนเรามานะแล้วเราบางด้วยนะครับ โอ้โหแล้วหลบอย่างสวยครับลาสลอด โอ้โหแล้วฟาซ่ามาเรียบร้อยเลย
I am the top student of the Academy.
ไหมเนี่ย
I
โอ้โหแตก
Only I have freedom.
แล้วจังหวะเมื่อกี้เราจะไปลึกไง จะไปไล่ลาสลอดสุดนะครับโดนสวนนะฟาซ่าเพิงว่าใส่หน้ามา ซิซิเลียจาวับเหรอ ซิซิเลียบอกขอหน่อยนะฮะ หลอดเจ็ดสิบวิครับ แล้วก็ตีลิงโทนะครับเพราะว่าสำคัญมากนะแบบทำให้ศัตรูแบบเดินค่อนข้างยากนะครับต้องมานั่งหลบรีโทอีกนะ ผม
The flower language of Matthiola Incana.
ดึงโดนสวยครับ ได้ก่อเกิดรูบี้นะ แต่ดูทรงต้องถอยก่อนครับผม ถ้าเอาต่อนี่ตุยแน่นอน ฟาซ่านี่พยายาม skill ใส่เรารัวๆครับแต่โชคดีนะที่เราได้บาแหลกแล้วนะครับผม
Would you help
เอาชูเข้ามาอย่างนี้ก็โดนสิครับ
brother?
เรียบร้อยครับชูโดนไปก่อนแล้วลาสลอดเข้ามา อุ้ยเกือบตายครับลาสลอดคือแรงจัด ต้องบอกว่าเราออก item damage ล้วนด้วยนะมันก็เลยนิดนึงนะครับเลือดเราก็จะน้อยนิดนึงนะ
Hana.
โอเคครับเขาต้องกลับไปกันเลนล่างนะ
Would you help me
คือการได้บาแหลกมานี่คือถือว่าดีนะครับทำให้เรายื้อเกมได้นะไม่จบนะครับ wave เราทำขึ้นไปสูง
If only I had freedom.
โอ้โหแล้วเข้าไปเปิดอย่างนี้เลยบาดังโอเคครับได้มาแล้วไง รอดไหมเพื่อนไม่น่ารอดครับอย่างนี้ ได้โปโป้ครับ แล้วได้ขนนกแล้วนะ และเกนิเวียครับได้ขนนกแล้วนะครับ damage คือสุด
Try this magic.
แต่เราเปิดหลอดเลยครับเพราะว่ามีล่างหนึ่งนะแล้วก็กลางหนึ่งนะครับล่างสลอดหายนะ เดี๋ยวรอ ulti ฟังโก้ก่อนก็ได้นะครับผม อ่าเรียบร้อยครับอย่างนี้ตุยแน่นอน อ้าวแล้วมี ulti ไลลามา <laughs> ไลลาบอกขอสักคิวได้ไหม เปิดล่อครับลานต้องมาครับเรียบร้อยครับ แต่โผล่มาจริงไง เอาโดนเด้งนะนั่นน่ะเรียบร้อย <laughs> โดนหลอดเด้ง เข้าจังหวะนี้
Don't test me.
และศัตรูหายหมดเลยนะ เงียบจัดนะครับ อ้าวเจอฟาซ่าแล้วอ้าวแล้วฟาซ่าโดนไลลายิง โอ้โหแล้วได้ด้วย โดดมาครับจังหวะนี้เราเอาสุดฟังโก้ตกให้ครับได้โปโป้ และชู โดนไหมอือไม่โดน รอดเลยอย่างนี้ แต่รูบี้ครับโดนมาโอ้โหแล้วโดดแล้วโดนขัด
Of the academy after all.
รูบี้นี่เป็นตัวละครที่ซีซีแน่นจัดนะครับ โดดไปนี่โดนขัดแน่นอน แล้วเราเตรียมเซตครับก่อเกิดไว้ก่อน แล้วจังหวะนี้ต้องถอยนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอช่วยบาดางก่อน ถอยครับ
Hmm. How dare you?
เราตัดที่ป่านะ ดูเปิดป่ามา โอ้บาดางไปอะไรเพื่อน โดนรูบี้ลวกครับ จังหวะนี้ลาสลอดอีกแล้วนะครับเราต้องมานั่งไล่ลาสลอดอีกแล้ว ลาสลอดลึกครับผม โอเคอ้อมไปครับ อ้าวแล้วโดนฟังโก้ตบไม่รอด ต้องบอกว่าศัตรูเขาก็ไม่ได้ทำ wave สูงด้วยนะ wave ล่างนะครับเขาก็ปล่อยให้เรานะโอ้โหแล้วมาอย่างนี้ โดดไปโปโป้โอ้โหแล้วโดน hook โดนชูเตะอีกเรียบร้อย
Would you help
โอ้โหเมื่อกี้ โดน hook มา
find my brother?
รูบี้นี่คือขัดเราสุดจัดนะ อันนี้รอจังหวะนะครับ
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
และเหมือนเกมนี้คือจะโดนหนักจัดโอ้โหแล้วฮุกโดนครับ ได้ชูมาก่อนตัวหนึ่งนะ และหลอดเกิดครับผม
Don't test me.
จังหวะนี้ต้องปล่อยหลอดนะครับทำอะไรไม่ได้นะไปก็ตายอยู่ดีนะครับ
If only I had freedom.
เนี่ยเราทิ้งหลอดเลยนะ แต่รูบี้มาโซนครับ
Boo!
The enemy has slain Lord.
Try this magic.
เกมปาไปยี่สิบนาทีนะ ตึงจัดนะครับ และเขาดักอยู่โอเคครับผมได้สวยครับฟาซ่า ถอยเลยนะ เรารีบกดอันตีเลยนะครับเพราะว่ากลัวโดนซีซีนะ แต่ได้โปโป้ต่อโอเคครับสวยได้ก่อเกิดล้าน เสียไลลาครับโดนชูต่อยไป เรากลับมาเคลียร์หลอดก่อนครับผมไล่สุดไม่ได้นะมีหลอดอยู่นะผม โอ้และซิซิเลียนโอ้โหแตกไม่น่ารอดครับ
Try this magic.
ปล่อยดันมาก่อนครับชูแรงด้วยนะชู damage นะครับ
I am the top student of the academy after all.
เคลียร์คีย์ครับผม โอ้โหและรูบี้โซนจัด ไม่กล้าให้เข้าลึกเลยนะ
Find my brother.
คือค้ำอ่ะ ค้ำสุด ชูอยู่ล่างครับทำ wave เราอยู่นะ โอเคครับป้อมยังไม่แตกนะ
The flower language of Matthiola Incana.
จะได้ไหมรูบี้ตัวเดียวโอเคครับสวย เอาก่อนเลยครับก่อเกิดพอเพื่อเขาเติมไวมาก ปล่อยเลยครับ ปาดังไม่รอดแล้วนะเข้าไปอย่างนั้นนะครับ แต่วันนี้คือควร
If only I had freedom.
การบ้านนะครับแล้วก็พยายามหาเงินจากคีปเอานะแล้วค่อยเล่นสวนจังหวะเดียวนะ ไลลาเราโดนอีกแล้วครับแล้วได้รูบี้มา ปิดได้ไหมรูบี้ เมื่อกี้เราก็เกือบตายครับต้องซื้อก่อเกิดไว้กันเลยนะ ละลานโอเคครับโดนตบ เราดักเลยนะเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เรา set item ไปแล้วนะครับผม และโปโป้แหลมนะจังหวะนี้รูบี้ตายแล้วนะครับไม่มีใครค้ำโอเคได้โอ้โหแล้วเพื่อนดึงโดน โอเคครับโดนอะไรนะ เราเซตไว้แล้วนะครับ เกือบตายเมื่อกี้
If only I had Thunderbolt.
ดียังรอดมาได้นะครับ แต่เขาตายสาม กลับมาซื้อปนนกนะ โอเคครับได้ฟาซ่า แล้วจบนะเนี่ยจบได้นะเนี่ย ไปครับโจมตี เรียกเพื่อนเลยครับ ตายสี่บอกเลยว่าโอกาสจบคือสูงมากนะครับตอนนี้ ได้คีปมา โอเคครับจบ
How dare you?
เราฟาร์มใส่คีปเลยนะแล้วตีป้อมครับผม ตีด้วยความว่องไวโอ้โหและ จี จี ครับผมเกือบแพ้ บอกเลยช่วงต้นซีซั่นทำใจว้าวุ่นนะครับผม เกือบไปนะครับ ต้องบอกว่า จี จี เลยครับจังหวะนี้ ถ้าเรา Guinevere damage สุดนะฮะก็คือแรงจะจัด โอ้เพื่อนเราตายไปคนละสิบตัวเพื่อนตายเยอะไปเปล่า อันนี้ทำ damage ไป เก้าหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็แทงไป แปดหมื่นสามพัน แล้วก็ดันป้อมไป เจ็ดพันหกร้อย นะก็ต้องบอกนะครับว่า Guinevere โดน nerf เนี่ยบอกเลยว่าเห็นผลนะว่าระยะโดดนี่คือสั้นพอจังโดดจังหวะที่แบบว่ามันไกลนิดนึงเงี้ยมันก็ต้องเดินไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะโดดนะก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เล่นยากขึ้นระดับหนึ่งนะแต่ก็ผมมองว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับ Guinevere นะและยังโหดอยู่ด้วยนะครับคือถ้าเจอนี่คือยังไงก็ต้องล้างนะผมเอาล้างไปนะเพราะถ้าพี่แกโดดได้นี่คือตายแน่นอนครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.